อ่ะนะครับก็กราบสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาแวะเวียนนะครับเข้ามารับชมนะครับวันนี้ อ่าวันพระเครื่องนะครับทางร้านเรานะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนสายนะครับเปลี่ยนสายนะครับหลังจากที่ลงหลวงพ่อเจริญกับหลวงพ่อพัดมาบ่อยนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนมาดูพระเครื่องหลวงพ่อทองนะครับที่จะปล่อยเช่าวันนี้นะครับ หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับหลายๆท่านก็คง รู้จักอยู่แล้วนะครับหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ลูกศิษย์ เอกของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับสุดยอดพระเกจิ ชื่อดังแห่งเมืองนครราชสีมานะครับ เป็นระดับเกจิสายมหาชนเลยนะครับวันนี้ก็หลวงพ่อทองนะครับก็ดังเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ก็วงการพระเครื่องหลวงพ่อทองก็คึกคักเหมือนกันนะครับไม่ธรรมดาเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาปล่อยเช่าพระ สองรุ่นนะครับเป็น รุ่นที่นิยมนะครับพระสวยนะครับน่าเก็บแต่ว่าราคาอาจจะไม่ไม่ใช่พระที่มีราคาแรงนะครับ เป็นพระหลวงพ่อทองนี่ก็ออกมาหลายรุ่นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหลายๆท่านก็อาจจะชอบพระใหม่ๆนะครับ ของผมนี่ก็จะจะเก็บพระปีเก่าๆก่อนนะครับเพราะว่าผมชอบนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ อันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะครับสองรุ่นก็คือเป็นล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ต พิมพ์ครึ่งองค์นะครับนะครับลายธงชาตินะครับ พิมพ์ครึ่งองค์ล็อกเก็ตเจริญพรบนนะครับรุ่นเจริญพรบนสร้างปีสองพันสิบเก้านะครับ หรือว่าปีอ่าหกสองนะครับ กับอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนิยมที่หลายท่านชื่นชอบมากก็คือรุ่น กายเทพนะครับนี่ครับเหรียญสวยๆเลยนะครับ รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่นกายเทพนะครับ นี่ครับสุดยอดเหรียญมีเอกลักษณ์ของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับนี่ครับสวยมากนะครับ จะพามารับชมนะครับสองเหรียญนี้ก็ปล่อยในราคาหลักร้อยนะครับไม่ถึงพันแน่นอนครับพระหลวงพ่อทองเนี่ย นี่ครับ มาชมรุ่นนี้ก่อนนะครับล็อกเก็ตนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นล็อกเก็ตกรรมการนะครับล็อกเก็ตกรรมการนะครับนี่ครับ เจริญพรบนนะครับวัดบ้านไร่นะครับนี่ครับหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ นี่เดี๋ยวผมเอาให้ชมนะครับ เนี่ยครับที่จะปล่อยเช่าก็ นะครับ องค์เต็มๆเลย เป็นอ่าล็อกเก็ต พิมพ์ครึ่งองค์นะครับของหลวงพ่อทองนะครับเจริญพรบนนะครับเนี่ยคำว่าเจริญพรอยู่ด้านบนนะครับ เป็นอ่าอยู่ในชุดกรรมการนะครับล็อกเก็ตตรงนี้นะครับนะครับสวยงาม ก็คงไม่ต้องส่องเยอะนะครับเพราะว่าไม่ใช่เหรียญพระนะครับเป็นล็อกเก็ตนะครับ น่าสะสมมากนะครับ หายากแล้วนะครับ นี่ครับไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครเอามาปล่อยนะครับล็อกเก็ตเจริญพรบน อันนี้ก็เป็นหลังทองหน้าทองฝาบาทนะครับหลังทองฝาบาทนะครับ นี่ครับด้านหลัง นี่ครับออกวัดบ้านไร่นะครับองค์นี้ นี่ครับวัดบ้านไร่ อ่าคศสองพันสิบเก้านะครับ หรือว่าปีสองห้าหกสองนะครับ นี่ครับนี่ครับตอกโค้ดกรรมการนะครับนะครับ ด้านหลังก็เป็นเอกลักษณ์ของเจริญพรบนเลยนะครับยันแบบนี้ เป็นมีโค้ดจีนนะครับนี่มีตัวหนังสือจีนแปลไม่ออกเหมือนกันครับ เนี่ยมีโค้ดเต็มเลยครับอันนี้เลขสี่แปดนะครับ เลขโค้ดสี่แปดนะครับเนี่ยด้านบนก็จะเป็นเมตตามหานิยมนะครับเนี่ยล็อกเก็ต เนี่ยก็สวยนะครับเป็นล็อกเก็ตหนึ่งในรุ่นที่น่าสะสมนะครับ เนี่ยไม่ใช่ปีใหม่นะครับปีหกสองนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ น่าเก็บนะครับ ล็อกเก็ตเจริญพรบนนะครับเผื่อใครสนใจนะครับลายธงชาตินะครับ ครึ่งองค์นะครับครึ่งองค์ครึ่งองค์น่าจะหายากกว่า อ่าเต็มองค์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้เอาไม่แพงนะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับปล่อยในราคา แบ่งปันเลยนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับอ่า ครบครบกล่องเดิมนะครับมีเนี่ยครับกล่องเดิมนะครับเนี่ย นี่ครับกล่องเดิมจากวัดนะครับเนี่ยครับ พระครูวิสุทธิวิทยาคมนะครับหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับเนี่ยครับ อันนี้ถูกๆเลยนะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อีกเหรียญหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเหรียญกายเทพนะครับเนี่ยครับ เอกลักษณ์ของกายเทพก็จะเป็นตรงนี้นะครับเนี่ยครับ นี่ครับ เป็นซ้อนครับรูปร่างซ้อนขึ้นมานะครับ อ่าเลขโค้ดสามหนึ่งสี่สี่นะครับสามหนึ่งสี่สี่นะครับเหรียญสวยๆเลยนะครับเหรียญโอ้โหขึ้นเงาๆเลยนะครับ เหรียญนี้ครับกายเทพนะครับ จัดสร้างปีอ่า เดี๋ยวดูให้นะครับจำปีไม่ได้เหมือนกัน ปีหกสามนะครับปีที่ สองห้าหกสามนะครับกายเทพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าทองแดงลมมันปูนะครับทองแดงลมมันปู เนี่ยครับ เอกลักษณ์ตรงนี้นะครับทำให้หลายคนชื่นชอบ สวยงามมากนะครับนะครับ หลวงพ่อทองนะครับ หลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับคนจีนเป็นเอกลักษณ์เลยครับพระสายนี้ สวยนะครับ เหรียญนี้นะครับปีหกสามครับกายเทพเผื่อใครชอบนะครับ เหรียญมันปู ชมด้านหลังครับด้านหลังนี้ครับเมตตามหานิยม นี่ครับออกวัดแจ้งนอกนะครับองค์นี้ไม่ได้ออกวัดบ้านไร่นะครับ วัดแจ้งนอกนี่ ถ้าใครเล่นสายหลวงพ่อคูณนะครับก็คงจะรู้ดีนะครับ พระหลวงพ่อคูณส่วนใหญ่ที่มีราคาก็จะออกวัดแจ้งนอกนะครับเป็นส่วนมากนะครับ นี่ครับพศสองห้าหกสามนะครับ สวยมากนะครับ ทองแดงลมมันปู เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เอาราคาไม่แพงนะครับ สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะครับกายเทพ แบ่งปันจริงๆนะครับแต่ว่ากล่องไม่ใช่กล่องเดิมนะครับเนี่ยครับกล่องเป็นกล่องของรุ่นอื่นนะครับ เนี่ยไม่มีกล่องกล่องเดิมนะครับรุ่นนี้ นี่ครับ แจ้งไว้ก่อนนะครับ กล่องเป็นของรุ่นทองมหากาฬนะครับ ไม่ใช่กล่องของรุ่นนี้ครับ สวยงามครับน่าเก็บสะสมนะครับ รุ่นนี้กายเทพครับ นิยมนะครับ นิยมนะครับ กายเทพเนี่ย ไม่ใช่คนไม่เล่นนะครับ คนเล่นนะครับ สวยนะครับ นำมาแบ่งปันกันเหรียญหนึ่งนะครับก็สององค์นะครับ กายเทพหนึ่งองค์ แล้วก็ ล็อคเก็ตเจริญพรบนนะครับ ใครเร็วใครได้นะครับ สวยนะครับ ล็อกเก็ต น่าเก็บบูชามากนะครับอ่า ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์นะครับ Lazada นะครับ Shopee เหมือนเดิมนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ล่างคลิปแล้วก็ในคอมเมนต์นะครับอ่า ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบพระคุณมากครับ